รถกระบะพร้อมใช้งานครับผมคันนี้ราคาเบาๆ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ แต่ว่าเป็นตัว Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะครับผมคันนี้ได้เป็น Prerunner ยกสูงมาพร้อมกับแคปเปิดได้นะครับผมเกียร์ manual หก speed มีมาให้ครับผมสีขาวเดิมๆจากโรงงานจดป้ายเขียวมาให้แล้วเรียบร้อยครับผมพร้อมใช้งานนะคันนี้ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างเลยแถมคันนี้ยังได้รับโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันครับผมไม่ต้องใช้เงินออกรถสักบาทและก็ไม่ต้องจ่ายค่างวดสามเดือนเต็มๆครับผมไปจ่ายที่ปีหน้าเดือนมกราได้เลยครับผมนะจ่ายที่ปีหน้ามกราจ่ายแค่ค่างวด หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะรับชมคลิปนี้กันให้จบนะครับผมและก็โทรมาจับจองกับ Boom ได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผมเดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถนะครับ โอเคครับผมสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับกลับมาพบกับ Boom อีกแล้วในช่องกระบะกับ Boom นะครับผมที่จะมารีวิวรถกระบะให้พี่ๆได้รับชมกันนะไม่ว่าจะเป็นสี่ประตูแคปหรือว่าตอนเดียวก็มีให้พี่ๆได้เลือกกันทุกรุ่นทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลยก็ว่าได้นะครับผม วันนี้มาอยู่กันที่สาขาสองของบริษัทเพชรยนต์ครับผมอยู่กับรถที่แอบซ่อนอยู่นะผมไม่เคยเห็นเลยคันนี้นะกับ Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะครับผมคันนี้สีขาวเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับผมรถปี สองพันสิบเจ็ด ครับผมกับราคาสุดพิเศษเลยนะขอดูป้ายสคบนิดนึงนะครับผม ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผมนะราคาก็ไม่ค่อยแรงนะครับผมราคากลางๆนะแต่ว่าได้รถคุณภาพชั้นยอดอย่างแน่นอนครับผมนะคันนี้สามารถ จัดไฟแนนซ์ได้เครดิตดีผมทำฟรีดาวน์ให้ด้วยนะครับผมผ่อนสบายๆที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมจดป้ายเขียวมาให้แล้วพร้อมวิ่งใช้งานเลยนะคันนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าบริษัทเพชรยนต์นะ เป็นบริษัทที่คัดเกรดคัดสภาพทุกคันนะครับผมรถที่โดนมาเราไม่เอามาขายนะครับผมนะส่วนใหญ่เป็นรถใช้งานน้อยๆสภาพเนี้ยบๆครับผมนะช่วงล่างไม่มีปัญหาในการใช้งานอย่างแน่นอนและถูกต้องตามกฎหมายครับผมนะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะครับผมมาแจ้งไว้ก่อนเลยแล้วกันสำหรับตัวขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับผมนะสำหรับพี่ๆที่จับจองกับ Boom ผมจัดโปรโมชั่นนี้ให้ด้วย ขับฟรี เก้าสิบ วันครับผมเอารถไปวิ่งใช้งานก่อนนะไม่ต้องจ่ายค่างวดสามเดือนเต็มๆไปจ่ายทีปีหน้าได้เลยครับผมนะสำหรับคันนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมกันเลยแล้วกันนะเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันครับผมนี่ครับ ด้านหน้า กระจังหน้าครับผมจะเป็น มองไกลๆนะมองเผินๆนะตอนแรกผมคิดว่าตัวหน้ายักษ์ด้วยซ้ำนะครับผมเพราะว่าเขาจะมีตัวนี้ครับระยิบระยับตรงตัวกระจังหน้าโครเมียมสองชั้นแบบนี้มาให้ด้วยนะครับผม เขาเรียกว่าตัวเป็นเหมือนกากเพชรอะครับผมระยิบระยับมาให้ เป็นโฉมใหม่แล้วครับผมหล่อๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีตัวคิ้วฝากระโปรงมาให้ เรียบร้อยครับผมเป็นโครเมียมเช่นเดียวกันเงาๆเลยครับผมโดนน้ำไม่มีสนิมเกาะอย่างแน่นอน โคมไฟด้านหน้าครับผมนี่ครับตามสไตล์ Revo นะได้เป็นโฉมใหม่แล้วใสแจ๋วแบบนี้ครับผมมีไฟโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ multi-reflector มาให้แล้วเรียบร้อยพร้อมกับตัว Daytime Running Light นะครับผมก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับผมไฟแท้ไฟเดิมจากโรงงานเลยนะครับ part ด้านล่างไฟตัดหมอกมีมาให้เช่นเดียวกันไทโคอิโตะของแท้แน่นอนครับผมต้องไทโคอิโตะเท่านั้นนะครับผมเป็น dealer ใหญ่นะครับที่ได้ collab กับโตโยต้านะครับผมไม่ได้จะได้ทุกแบรนด์นะครับผม นะ part ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นตัว ตัวคลื่นนะครับผมเป็นเหมือนตัวคลื่นสีดำด้านนะครับผมสวยๆตรงนี้ตรงกันชนด้านหน้านะ ต่อมาครับผม ช่วงล้อครับได้เป็นแม็กอัลลอยนะครับผมใหญ่ๆแบบนี้เลยแม็กเดิมจากโรงงานนะครับผมหกรูแบบนี้โลโก้ชัดเจนครับผมขอบสิบเจ็ดนะตัวแม็กนี้สี silver นะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทมาเลยแม้แต่นิดเดียวครับผม นะ รัดมาด้วยยางดันลอปนะครับผม ยางดันลอปปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับผมถือว่าใหม่มากๆเลยนะดอกยางยางลึกๆอยู่เลยนะครับยาง สองหกห้าทับ หกห้า อาร์ สิบเจ็ด นะครับผมใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับใช้งานได้ตามปกติไม่มีปัญหาในการใช้งานอย่างแน่นอนนะครับผม เบ้าโช้คครับผมนี่มี mark โรงงานมาให้ด้วยนะครับเห็นชัดเจนนะแสดงว่ารถใช้งานน้อยครับผมและเป็นโช้คเดิมแน่นอนนะครับรับประกันเลยนะตัวน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวนะครับก็ถือว่าสะอาดสะอ้านนะอันนี้เดี๋ยวทำการปรับสภาพทำความสะอาดให้อีกทีนะครับผมผมแถมฟรีขัดสีเซรามิกให้ด้วยเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่จับจองกับผมเท่านั้นนะ บันไดข้างครับผมมีมาให้เป็นสีดำด้านตัดกับสีขาวของตัวรถนะครับผม กระจกมองข้างเป็นปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับผมนะเป็นสีโครเมียมเพิ่มความหรูหรานะครับผมแบบนี้ตัดกับสีขาวของตัวรถเช่นเดียวกันและไฟเลี้ยวรู้สึกจะเป็น แอล อี ดี หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันของมุรากามิแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆนะครับเป็นปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยด้วยนะ มาต่อกันที่ช่วงกระบะกันบ้างดีกว่าด้านหลังนะครับผม อันนี้เป็นตัวสูงสติกเกอร์ Prerunner มีมาให้เรียบร้อยครับผมนะไม่มีร่องรอยของการการแกะเลย นะครับโลโก้ทุกชิ้นส่วนอยู่ครบนะครับผม ไม่มีร่องรอยการแกะเช่นเดียวกัน ไฟท้ายโคมไฟใสๆแบบนี้ครับผม นะ ไม่มีตำหนิเลยก็ว่าได้นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่บริเวณด้านบนของมือเปิดนะครับ นี่ มีมาให้ชัดเจนครับ มือเปิดฝาท้ายกระบะนะก็จะเป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกันครับผมเหมือนมือเปิดประตูเลยนะครับผม คันนี้รู้สึกว่า ให้ดูแชสซีแล้วกันใช้งานน้อยขนาดไหนนะครับผม ช่วงลงช่วงล่าง นี่ครับผมเลขตัวถังนะตรงกับตัวเล่มแน่นอนครับผมสำเนาเล่มตรงกันแน่นอนทุกจุดรถสามารถตรวจสอบได้ครับผมเช็คศูนย์ได้นะ รถเดิมๆครับผมไม่มีการปรับโครงสร้างนะไม่มีการทำโครงสร้างมาใหม่รอยเชื่อมรอยสนิมไม่มีเกาะเลยรูกลมโครงรูปเดิมแบบนี้ครับผมนะสภาพเนียนๆกิ๊บๆรอยเชื่อมไม่มีนะครับผมเพราะเพชรยนต์รับประกันเรื่องคุณภาพอยู่แล้วครับผมรถชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อตัดแต่งไม่เอามาขายอย่างแน่นอนนะครับผมนะ นี่ครับตัวเพลา เบ้าโช้คตัวแหนบ สภาพเดิมทุกชิ้นส่วนครับผมนะ ถ้าสังเกตดีๆจะมี mark โรงงานมาให้นะครับผมนะเป็นรอยแต้มจากโรงงานทั้งนั้นนะครับผม เห็นได้ชัดเจนเลยนะ โอเคไปดู ห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าสักเล็กน้อยนะครับผม นี่ครับ มือเปิดเป็นโครเมียม ทุกบานเลย นะครับ ภายในคันนี้คือสีสวยมากๆนะพอเป็นกำมะหยี่สีน้ำตาลแบบนี้นะรู้สึกจะเรียกว่าน้ำตาลชามัวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมนะเป็น soft touch นุ่มๆเลยนะครับผมแล้วก็มีตัวคาดสีเทาเมทัลลิกตัดมาให้ด้วยกระจกไฟฟ้าหนึ่งออโต้มีมาเรียบร้อยครับผมนะ นี่ครับภายใน เป็นเบาะผ้าสีน้ำตาลชามัวแบบนี้ลวดลายสวยงามผมดูสบายตานะผมก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะสำหรับสีน้ำตาลชามัวแบบนี้นะครับผมส่วนใหญ่ก็เป็นสีดำไม่ก็น้ำตาลเข้มไปเลยนะครับผมแบบนี้ นะ นั่งสบายๆครับเบาะผ้าไม่มีปัญหาในการใช้งาน แคปสามารถเปิดได้ตามปกติครับผมนะให้ดูตามซอกตามหัวน็อตนะครับผมมีรอยโดนประแจมาหรือเปล่านะครับผมเดิมขนาดไหนดูเอาแล้วกันนะครับ ไม่มีตำหนิเลยสีไม่ต้องเก็บเพิ่มเติมเลยนะครับผมสภาพเนียนกิ๊บกิ๊บแบบนี้เลยนะ ทุกชิ้นส่วนคือแบบเดิมทั้งคันคันนี้นะครับผมอาจจะมีเก็บบ้างเล็กน้อยพวกสะเก็ดหินด้านล่างนะครับผมตามอายุการใช้งานของรถแต่ว่าไม่มีเยอะแน่นอนนะแค่สะเก็ดหินตามซุ้มล้อนิดหน่อยครับผมนี่ดูเม็ดอาร์ค เห็นชัดเจนนะครับผมเดิมทุกจุดจริงๆรับประกันครับผมนะคัดเกรดมาให้พี่ๆแล้วเอาไว้วิ่งใช้งานกันเลยนะครับผมหรือใช้งานในครอบครัวก็ได้เหมือนกันนะครับผมแบบนี้ นี่ครับ Eco Mode Power Mode มีมาให้ครบเรียบร้อยครับผมตามสไตล์โตโยต้าเลยนะ พวงมาลัยครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะพวงมาลัยเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมแบบนี้ของแท้ของเดิม ถือว่าสภาพยังใหม่ๆอยู่นะครับผมรถน่าจะไม่ได้ขนของหนักนะคันนี้น่าจะเอาวิ่งใช้งานในครอบครัวอย่างเดียวนะครับเพราะว่ารอยช้ำรอยอะไรไม่มีเลยดิสเพย์มีนะครับผมรับสายโทรศัพท์ control เสียงได้ตามปกติปรับโหมดได้ครับผมนะ นี่ครับ หน้าจอนะครับได้จอมาด้วยเป็นจอ touch screen หรือเปล่าใช่ครับจอ touch screen ประมาณ ห้าถึงเจ็ด นิ้วนะ ใช้งานได้ตามปกติครับผมแอร์ก็เป็น manual เหมือนกันนะครับผม อันนี้ได้มาเป็นเกียร์ manual เช่นเดียวกันครับผมเกียร์ manual หก speed แล้วเรียบร้อยนะ แบบนี้เลยถุงเกียร์ยังใหม่ๆอยู่เลยครับผมกิ๊บกิ๊บแบบนี้เลยนะ นี่ครับยังหาตำหนิไม่เจอเลยนะครับผมเดินดูรอบๆคันแล้ว ตำหนิยังหาไม่เจอเลยนะสภาพกริบมากๆคันนี้พร้อมใช้งานนะครับ และคุ้มค่ามากๆกับโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับผมเอารถวิ่งกลับบ้านที่ต่างจังหวัดต่างจังหวัดก่อนได้เลยนะไม่ต้องจ่ายค่างวดสามเดือนเต็มๆคุ้มสุดๆแล้วนะครับผมคันนี้ผมบอกเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมสรุปราคาให้ฟังกันคร่าวๆเลยนะครับผม ฝั่งนี้รู้สึกจะย้อนแสงต้องไปฝั่งนู้นนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวหามุมสวยๆให้พี่ๆก่อน นะครับ นี่ครับผมกับเจ้าตัว Toyota Revo สองจุดสี่ E Plus นะครับผมสีขาวสวยๆแบบนี้เลยเดิมๆจากโรงงานนะครับผมได้เกียร์แมนนวลหกสปีดด้วยคันนี้นะเป็น Prerunner ยกสูงตัวแคปนะครับผมนะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผมกับราคาสุดพิเศษเลย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับผมผ่อนสบายๆที่ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผมแถมทำฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคันนี้เครดิตดีผมจัดฟรีดาวน์ให้แน่นอนนะครับผมพาไปดอกเบี้ยที่ถูกที่สุดของธนาคารเลยนะครับผมสำหรับคนที่จับจองกับ Boom นะ และยังได้รับโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันอีกด้วยครับผมเอารถไปวิ่งใช้งานก่อนอย่างที่ผมย้ำไว้เลยนะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถไม่ต้องจ่ายค่างวดสามเดือนเต็มๆครับผมไปจ่ายที่ปีหน้าได้เลยนะครับผมแค่ หนึ่งหมื่น กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับพี่ๆท่านใดนะครับสนใจจับจองเป็นเจ้าของโทรมาหา Boom ก่อนได้เลยครับที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สามครับผมเบอร์สามารถใช้แอดไลน์ได้แน่นอนหรือถ้าพี่ๆไม่อยากโทรนะก็ทิ้งเบอร์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวผมไปไล่โทรให้นะครับผมนะยินดีให้คำปรึกษาผมให้บริการได้ทุกเรื่องเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจกันนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม รถเข้าใหม่จะเป็นคันไหนไว้รับชมกันต่อในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม